ความคืบหน้าล่าสุดเดือดร้อนทั้งหมู่บ้านนรินทร์โวยไม่ได้ฆ่าน้องชมพู่ สงสัยฝีมือคนใกล้ตัว จากรายการโหนกระแสเมื่อวันที่หนึ่งกรกฎาคมที่ผ่านมา โดยคุณหนุ่มกรรชัยกำเนิดพลอยในฐานะผู้ดำเนินรายการ ได้เปิดใจสัมภาษณ์นรินทร์ซึ่งตกเป็นผู้ต้องสงสัยกรณีการหายตัวไปของน้องชมพู่ ถูกกล่าวหาว่าล่วงละเมิด มาพร้อมกับชนาภาภรรยาและสุดาพันธ์หรือน้ำฝนลูกสาว โดยคุณหนุ่มกรรชัยได้ถามว่ายืนยันว่าไม่เกี่ยวข้องหรือไม่ โดยคุณนรินทร์ได้ตอบว่ายืนยันครับ ไม่ได้ทำครับ ทำไมเขาคิดว่านรินทร์เกี่ยวข้องกับคดีน้องชมพู่ นรินทร์ตอบว่ารู้จักแต่ไม่เคยเห็นครับ โดยทางด้านของชนาภาภรรยาได้ตอบว่าอยู่หมู่บ้านเดียวกันแต่คนละโซนเอาจริงๆก็อยู่กันไม่ถึงร้อยครัวเรือน ก็แปลว่าจะต้องเห็นกัน ชนาภาตอบว่าก็เห็นแต่ส่วนใหญ่น้องเขาไม่ได้มาทางเรา รู้จักครอบครัวน้องแต่ไม่สนิท น้องเห็นน้องชมพู่ในหมู่บ้านไหม น้องน้ำฝนลูกสาวตอบว่าหนูไม่เคยเห็นแต่หนูเป็นเพื่อนกับแม่ของน้องทางเฟซบุ๊ก ทำไมสามีเราตกเป็นผู้ต้องสงสัย โดยชนาภาภรรยาตอบว่าอาจจะติดยาต่อมาถูกข้อหาอนาจารเด็ก ก็คิดว่าเป็นเหตุผลนี้หรือเปล่าที่เขาคิดว่าเป็นทางนี้ โดยวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมน้องชมพู่ได้หายไปรู้เรื่องไหม ชนาภาตอบว่ารู้ค่ะ เรากลับมาจากอีกหมู่บ้าน พี่เข้าไปบ้านแม่อยู่เกษตรสมบูรณ์ พอเที่ยงกลับมาหมู่บ้าน มีชาวบ้านเขาบอกว่าน้องชมพู่หาย แล้วได้ไปช่วยหาไหม ชนาภาตอบว่าไปค่ะ แล้วนรินทร์ล่ะ นรินทร์ตอบว่าไม่ได้ไป ผมนอนยังไม่ตื่น นอนอยู่ในบ้าน เขาไปกันทั้งหมู่บ้านไหม ชนาภาตอบว่า ไม่ได้ไปกันทุกคนค่ะ แล้วคิดว่าเด็กจะขึ้นไปได้ไหม ชนาภาตอบว่าเป็นไปไม่ได้ที่จะเดินไปคนเดียว ขนาดผู้ใหญ่ถ้าไม่เคยเดินยังจะลำบาก ที่มีการคะเนว่าหาดินเอไม่ได้ ไม่มีคนพบเห็นใครพาขึ้นไป แสดงว่าที่บอกว่าเด็กเดินขึ้นไปเอง เป็นไปไม่ได้ ชนาภาตอบว่าเป็นไปไม่ได้ นรินทร์มองยังไง นรินทร์ผมก็มองเหมือนกันเป็นไปไม่ได้ เพราะมันชัน มีหินด้วย เพราะขึ้นไปยาก ทำให้ชาวบ้านไม่ขึ้นไปหากันข้างบนหรือ ชนาภาตอบว่าไม่ใช่ค่ะ คือเราไม่คิดว่าเด็กจะไปขนาดนั้น คิดว่าจะหายบริเวณใกล้ๆ นรินทร์ถูกตำรวจไปเรียกไปสอบมีทั้งหมดกี่คนนอกเหนือจากนรินทร์ชนาภาตอบว่าเกือบหมดหมู่บ้านค่ะทำไมมองมาที่นรินทร์นรินทร์ตอบว่าผมไม่ทราบครับ ตำรวจสอบผมสิบกว่าครั้งเขาถามว่าวันนั้นอยู่ที่ไหนทำอะไร เห็นว่าพูดไม่ตรงกันหรือนรินทร์ตอบว่าตอนแรกผมไปตัดไม้หาของป่ากลัวผิดกฎหมายก็เลยโกหกว่าไปหาของป่า ชนาภาตอบว่าวันที่สิบเขาขึ้นไปตัดไม้เขากลัวผิดกฎหมายก็กลัวตรงนี้เขาก็เลยโกหกว่าไปหาของป่าวันที่สิบเอ็ดแต่จริงๆเขานอนวันที่สิบเอ็ดอยู่ที่บ้านเขาไปตัดไม้วันที่สิบเขาเหนื่อยเพลียทั้งวันไปไหนไม่ได้ก็นอนอย่างเดียว ทำให้ตำรวจมองว่าให้การไม่ตรงกันหลังจากนั้นตำรวจสอบอะไรอีกนรินทร์ตอบว่าเขาสอบเรื่องน้องชมพู่นี่แหละครับว่าได้ทำไหมผมบอกว่าไม่ได้ทำสงสัยใครในหมู่บ้านชนาภาตอบว่าเอาจริงๆไม่ได้สงสัยใครหมู่บ้านเราก็เล็กนิดเดียวไม่ได้ใหญ่ ตำรวจได้เบาะแสคนในหมู่บ้านบอกว่าไปเจอรถแบ็คโฮเด็กของเล่นไปปรากฏอยู่บนภูเหล็กไฟหลังพบศพน้องชมพู่ได้ไม่กี่วัน เจอรถคันนี้อยู่ข้างบนก็เป็นประเด็นข่าวว่าคนร้ายหลอกล่อของเล่นคันนี้ขึ้นไปล่าสุดมีชาวบ้านเห็นว่ารถแบ็คโฮคันนี้อยู่ข้างล่างในวันที่น้องหายไปหลังจากนั้นไปเจอศพรถคันนี้จะขึ้นไปเองก็คงจะไม่ใช่ต้องมีคนเอาไปทิ้งข้างบนเพื่อกลบเกลื่อนหลักฐานหรือเปล่าชนาภาตอบว่าก็ได้ยินจากยายย้อม มีคนเห็นหลายคนเหมือนกันแต่ไม่มีคนกล้าพูดเขาคงกลัวกันกลัวไม่ปลอดภัยรถแบ็คโฮคันนี้อยู่ในหมู่บ้านเด็กขึ้นไปตายอยู่ข้างบนเจอศพวันที่สิบสี่หลังจากนั้นรถคันนี้ไปปรากฏข้างบนวันที่ สิบหกถึงสิบเจ็ด หลังจากเจอศพน้องไม่กี่วันรถอยู่ในหมู่บ้านคนนอกพื้นที่จะเข้ามาเอารถขึ้นไปไว้ข้างบนหรือเปล่า ชนาภาตอบว่าอันนี้ก็ทำให้เราคิดว่าถ้ารถแบ็คโฮอยู่ในหมู่บ้านมันก็ต้องเป็นคนในหมู่บ้านที่จะสามารถนำขึ้นไปได้นรินทร์มองยังไงเอาขึ้นไปหรือเปล่านรินทร์ตอบว่าไม่ครับแต่ผมคิดว่าคนที่เกี่ยวข้องกับน้องชมพู่เอาขึ้นไปในใจมีไหมนรินทร์ตอบว่ามีผมก็คิดแต่เอ่ยชื่อไม่ได้คิดว่าอยู่ในหมู่บ้านไหมนรินทร์ตอบว่า อยู่ในหมู่บ้านนั่นแหละครับสังเกตอยู่มันร้อนตัวเอง งานนี้กลัวเป็นแพ้ไหมชนาภาตอบว่ากลัวมากค่ะนรินทร์ตอบว่ากลัวครับทำไมคนที่อยู่ในใจแล้วไม่ไปบอกตำรวจไป นรินทร์ตอบว่ามันบอกไม่ได้ในใจคิดว่ายังไงตำรวจก็ต้องจับได้เป็นคนใกล้ตัวชมพู่หรือเปล่านรินทร์ตอบว่านั่นแหละใกล้ตัว หลังจากนั้นชนาภาภรรยาของนรินทร์ก็สะกิด แล้วก็พูดว่าอย่าไปเอ่ยชื่อ ในหมู่บ้านก็ไม่ไว้ใจซึ่งกันและกัน ชนาภาตอบว่าค่ะ ช่วงนี้ชาวบ้านน่าสงสารมาก เราก็ผวาเวลารถเจ้าหน้าที่มา มาบ้านฉันหรือเปล่า มารับฉันไปสอบหรือเปล่าวะ สุดท้ายอยากจะบอกอะไรนรินทร์บอกว่า อยากให้ตำรวจจับได้ อย่าให้มาเป็นผมเด้อ มั่นใจว่าเป็นคนใกล้ตัวน้องชมพู่ นรินทร์ตอบว่ามั่นใจครับ ชนาภายังตอบอีกว่า อยากขอร้องมากกว่า ใครที่ทำออกมายอมรับได้แล้ว ทำให้ชาวบ้านเดือดร้อนกันไปหมดแล้ว สงสารชาวบ้านเถอะค่ะ หมอพรทิพย์เผยปมปัญหาการเก็บหลักฐานคดีน้องชมพู่ หมอพรทิพย์ได้เปิดเผยกับทีมข่าว ว่าจากการสังเกตการคดีน้องชมพู่มีปัญหาในเชิงระบบที่กฎหมายไม่ได้บังคับ ให้แพทย์นิติเวชประกบกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานในการลงพื้นที่ตรวจสอบจุดเกิดเหตุ ซึ่งในอดีตเคยเสนอให้แก้ปัญหานี้หลายครั้งแต่ยังไม่สำเร็จ เมื่อวันที่ สอง กรกฎาคม แพทย์หญิงคุณหญิงพรทิพย์ โรจนสุนันท์ อดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ เปิดเผยกับทีมข่าวว่า คดีน้องชมพู่อาจคลี่คลายได้เร็ว หากกระบวนการรวบรวมพยานหลักฐาน ตั้งแต่เริ่มต้น ทำมาดี และครบถ้วน แต่เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นมีหลายขั้นตอนที่เป็นปัญหา ทำให้กระบวนการสืบสวนสอบสวนทำได้ไม่ต่อเนื่อง เช่น ขั้นตอนการรวบรวมพยานหลักฐานตั้งแต่พบศพครั้งแรก ซึ่งควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความรู้ความสามารถ ลงพื้นที่ร่วมกับตำรวจพิสูจน์หลักฐานซึ่งมีความเชี่ยวชาญคนละด้าน ไปเก็บหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์ ตามมาตรฐานสากล แต่กรณีนี้เข้าใจว่าด้วยสภาพพื้นที่ที่อยู่ห่างไกล และระบบที่ไม่ได้เอื้อให้เกิดการทำงานร่วมกันอย่างเหมาะสมระหว่างแพทย์นิติเวชและพนักงานสอบสวนจึงทำให้การทำงานร่วมกันขาดช่วงและไม่มีประสิทธิภาพ อดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์อธิบายว่าสาเหตุที่ควรมีแพทย์นิติเวชที่มีความเชี่ยวชาญ ลงพื้นที่ทำงานร่วมกับพิสูจน์หลักฐานในคดีลักษณะนี้มี หก ข้อประกอบด้วย หนึ่ง ต้องพิสูจน์ว่าผู้ตายคือใคร สอง สาเหตุแห่งการตาย ซึ่งบางครั้งจะมองเห็นที่ศพทันที สาม พฤติการถูกกระทำหรือมาจากอุบัติเหตุ สี่ ระยะเวลาที่เสียชีวิต ซึ่งเป็นความรู้ของแพทย์นิติเวชโดยตรง ซึ่งเรื่องนี้จะทำให้ตำรวจสามารถต่อยอดประเด็นสืบสวนสอบสวนได้ ห้า จุดที่ผู้ตายเสียชีวิต ซึ่งกรณีของน้องชมพู่ก็ยังตอบไม่ได้ว่าเสียชีวิต ณ จุดพบศพหรือไม่ หรือมีใครนำศพมาทิ้งไว้ หก หากถูกกระทำก็ต้องตอบว่าใครเป็นผู้กระทำ ซึ่งหมอพรทิพย์ย้ำว่าทั้งหกประเด็นนี้ต้องเป็นผู้ที่มีความชำนาญเท่านั้น จึงจะสามารถหาคำตอบได้ อดีตผอ.สถาบันนิติวิทยาศาสตร์ยืนยันว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์เป็นหลักฐานที่มีความแข็งแรงมากที่สุด แต่หากบอกว่าหลักฐานทางนิติวิทยาศาสตร์อ่อน อาจจะต้องดูว่าอ่อนเพราะสภาพแวดล้อมที่ถูกชะล้างจากฝนที่ตกลงมาหรือถูกทิ้งไว้เป็นเวลานาน หรืออีกกรณีคือหลักฐานอ่อนจากการเก็บคือเก็บไม่ครบ หรือเก็บไปแล้วแต่ยังไม่ได้ส่งตรวจได้ หมอพรทิพย์ย้ำว่าคดีน้องชมพู่ถือเป็นกรณีศึกษาที่หน่วยงานที่เกี่ยวข้องอาจจะต้องหาทางออก โดยเฉพาะกระทรวงสาธารณสุขที่ต้องเป็นเจ้าภาพ เพราะแม้กฎหมายจะบังคับให้พนักงานสอบสวนทำงานร่วมกับแพทย์นิติเวชบนหลักเกณฑ์ของคดีที่กำหนดไว้ ก็จะเจอกับปัญหาบุคลากรที่มีจำนวนมากเพียงพออีก ซึ่งเรื่องนี้ถือเป็นการยกระดับกระบวนการยุติธรรมให้ดีขึ้นด้วย ลุงพลแจงชัดพิรุธไปวัดนานผิดปกติ แวะคุยกับเพื่อน ไม่ใช่อำพรางคดีชมพู่ กรณีเจ้าหน้าที่ตำรวจเชิญตัวนางสมพร หรือป้าแตนไปสอบเพิ่มเติมในวันที่ ยี่สิบเก้า มิถุนายน ปี หกสาม ที่ผ่านมา ซึ่งนางสมพรบอกว่าตำรวจถามว่าตนและสามีทำอะไรที่ไหนในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม และสงสัยใครเพิ่มเติมหรือไม่ ซึ่งถูกสอบตั้งแต่เวลา สิบเอ็ดนาฬิกาถึง สิบหกนาฬิกาสามสิบนาที ในขณะที่หลักฐานการค้นบ้านนายชัยพลที่ตำรวจนำไปเป็นหลักฐานตรวจสอบเพิ่มเติมได้แก่ เสื้อม่อฮ่อม กางเกงยีน และรองเท้าบูท รองเท้า หุ้มส้น กางเกงกีฬาสีดำและสีขาว นอกจากนี้หลักฐานเพิ่มเติมที่ตำรวจลงพื้นที่เก็บในวันที่ สิบเจ็ด มิถุนายน ปี หกสาม ที่ผ่านมาได้แก่ กระสอบปุ๋ย ถุงมือ และขนสุนัข ในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม เวลา แปดนาฬิกายี่สิบนาทีถึงเวลา เก้านาฬิกายี่สิบสองนาที ลุงชัยพลอยู่ที่สวนยาง โดยมีพยานคือแม่น้องชมพู่ ภรรยาและนางนลิน ส่วนเวลา เก้านาฬิกากลับมาถึงบ้าน โดยมีพยานคือ ภรรยาและในเวลา เก้านาฬิกาสี่สิบห้านาทีถึงเวลา สิบนาฬิกาออกจากบ้านไปภูผาแอก ระยะห่างจากบ้าน สอง กิโลเมตร ใช้เวลา สิบห้า นาที กระทั่งเวลา สิบนาฬิกาถึง สิบนาฬิกายี่สิบนาที ไปรับพระ ล่าสุดวันที่ หนึ่ง กรกฎาคม ปี หกสาม ทีมข่าวได้เดินทาง ลองทดสอบขับรถยนต์ออกจากบ้านลุงชัยพล ซึ่งลองจำลองตั้งแต่ถอยหลังออกจากบ้านลุงชัยพล จากนั้นขับรถไปตามทางหมู่บ้าน ใช้ความเร็วเฉลี่ย ยี่สิบถึงสามสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จากนั้นก็เลี้ยวเข้าซอยวัด ก่อนที่จะขับไปตามทาง ภายในเป็นถนนซีเมนต์ ซึ่งค่อยๆแคบลงเรื่อยๆ กระทั่งเหลือหนึ่งเลนโดยระยะก่อนถึงวัดประมาณหนึ่งกิโลเมตรพบว่าถนนเป็นดินแดงตลอดทางไปจนถึงวัดทีมข่าวจอดรถที่หน้าศาลาอเนกประสงค์ซึ่งเป็นจุด ที่ลุงชัยพลจอดรับพระช่วงวันเกิดเหตุใช้เวลารวม เจ็ดจุดสามหก นาทีซึ่งความเป็นจริงลุงชัยพลจอดรถที่ปากซอยเข้าวัดมีการทักทายชาวบ้านหนึ่งคนเพื่อชักชวนกันไปส่งพระ ลุงชัยพลกล่าวว่ากรณีที่รับส่งพระในวันที่น้องชมพู่หายไป ซึ่งในตอนที่ถูกสอบสวนตนได้ชี้แจงกับเจ้าหน้าที่ไปทั้งหมดแต่ตนก็ไม่รู้ว่าเขาจะคลายความสงสัยหรือไม่ซึ่งในวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคม ตอนที่ตนออกจากบ้านเวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้าสิบนาทีน่าจะไม่เกินและไปรับพระที่วัดภูผาแอกถึงวัดประมาณ เวลา สิบนาฬิกาและตนก็เข้ามาที่บ้านและเข้ามาถึงบ้านป้าถอนเวลาประมาณ สิบนาฬิกาไม่เกิน สิบนาฬิกาสามสิบนาที ซึ่งภรรยาขับรถมาที่บ้านแม่ถอนและบอกว่าน้องชมพู่หายไป ซึ่งตอนนั้นตนก็คิดว่าหลานไม่ได้หายไปไหนไม่ได้เอะใจจึงได้ขับรถไปส่งพระที่อำเภอหนองสูงซึ่งตนเคยชี้แจงกับเจ้าหน้าที่และเซ็นชื่อรับรองไปแล้วแต่ก็ไม่รู้ว่าเจ้าหน้าที่จะคลายความสงสัยหรือไม่ถ้าเขาสงสัยก็คงเรียกตนให้ไปให้ปากคำเพิ่มเติม ทีมข่าวมาสอบถามนางวงปู่ฝ้ายชาวบ้านที่ลุงชัยพลชักชวนเปิดเผยว่าวันที่ สิบเอ็ด พฤษภาคมช่วงเช้าตนเองออกไปตัดหญ้ามันที่สวนช่วงเวลา หกนาฬิกากลับมาที่บ้านประมาณเวลา แปดนาฬิกาจากนั้นก็อาบน้ำกินข้าวแล้วช่วงเวลา เก้านาฬิกาตนเองจึงเดินออกมาที่บ้านนายเฉลิมหรือป้ายุไปนั่งอยู่กับป้ายุเมียผู้ใหญ่บ้านรวมตนไปสามคนก็นั่งคุยกันปกติจากนั้นช่วงใกล้เวลา สิบนาฬิกาลุงชัยพลก็ขับรถกระบะมาและจอดตรงข้ามบ้านก่อนที่จะลดกระจกทักทายตนสั้นๆถามว่าจะไปส่งพระด้วยกันไหมตนก็ปฏิเสธบอกว่าร้อนจากนั้นก็ไม่ได้สนใจลุงชัยพล ตนนั่งหันหลังให้ถนนก็ไม่ทราบลุงชัยพลไปไหนแต่เท่าที่สังเกตลุงชัยพลมาเพียงคนเดียว ส่วนตัวยืนยันว่าตอนที่ลุงชัยพลมาตนยังไม่ทราบเรื่องน้องชมพู่หายตัวไปเวลาผ่านไปนานพอสมควรเพื่อนบ้านจึงเดินมาหาตนบอกว่าน้องชมพู่หายตัวไปแล้วให้ออกไปช่วยกันตามหาตนเองนั่งรอเพื่อนอยู่ถึงเวลา สิบสองนาฬิกากว่าตนจะออกไปช่วยค้นหาซึ่งก็ไปถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาและวันที่ สิบสองถึงสิบสี่ พฤษภาคมตนก็ไปช่วยค้นหาชมพู่ทั้งวันเช่นกันส่วนตัวไม่ทราบเรื่องรถแบ็คโฮตนไม่เห็นและไม่เห็นเบาะแสใด